นี่ บางพื้นที่เราเห็นร่องรอย เราเห็นร่องรอยแล้ว บางอย่างบ่งบอกให้รู้ว่ามีอะไรบางอย่างมาเก็บไปก่อนเรา <laughs> ปลาข่อนพี่น้องหายไปหมดแล้ว จักนกจักคน นี่ก็เป็นร่องรอยลงไป เป็นอ่าวเป็นอ่าวเลย นี่ นี่ เป็นอ่าวเป็นอ่าวเลย มุดลงไปในไฮ่นาพุ้น เดี๋ยวสำรวจเพิ่มเติมอีกนิดนึง นั่น เจอแล้ว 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 นี่ ร่องรอยใหม่ๆ หมาดๆ เลย ใหม่ๆ หมาดๆ เลย โอ้ย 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 โอ้ ปลาข่อนไปเบิดแล้ว ปลาข่อน ปลาข่อน ปลาข่อนยามนี้เป็นยามข่อน ปลาข่อนยามมัน นาปรังนะฮะ นาปรัง นี่ก็อีกหนึ่งฮอยนะ เป็นอ่าวเป็นฮู เป็นคูแล้ว <laughs> ไปอยู่นี่ เป็นป่องเป็นแปว โอ้ย มีปลาบ่อนอยู่ในนี่พร้อม บ่รู้ว่ามีปลาหยังในนี่ มีปู มีปลาแหละนะ แต่ว่าเบื้องต้นร่องรอยนี่ เก็บไปแล้วเรียบร้อย เก็บไปแล้ว นั่น จับได้แล้ว คนลอยปลาข่อนคอย <laughs> เทิงเมียเทิงคุณย่าบาดนี่พากันลอยพุ้นน่ะ ลูกปลาเข็งกับบักหลาย โอ้ ได้หลายแท้คุณย่า บูป่าบูดงบูไฮ่นาลงไป อันนี้ก็ลูกปลาลูกคอก พี่น้อง ลูกปลาลูกคอก โอ้ย แต่สะออนได้ กำลังโตงามๆ โตประมาณนิ้วชี้เนี่ย กำลังพอดีรอดตายแล้ว เดี๋ยวจะลงไปปล่อยสาอยู่ดอกนะ อันนี้ก็ยังอ่ะ ลูกปลายังนะ โอ้ ลูกปลาเข็ง ลูกปลาเข็งเอาใส่ไว้นำกัน อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิป่นมานะ เดี๋ยวสิลอยไปปล่อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิลอยไปปล่อย คันลาวเผลอเด้ คันลาวบ่กินภายใน 3 มื้อสิลอยไปปล่อย อันนี้คือกัน อันนี้ลาวลอยไว้ ลาวว่าลาวสิอูว่าซั่น ลาวว่าลาวสิอู อันนี้ปลาดุก มีปลาดุก มีปลา โอ้ หลายๆ อย่าง ลาวว่าลาวสิอูแซ่บๆ ว่าซั่น โอ้ย ใส่ผักอีตู่ แต่สะออนเนาะ ถ้าลาวเผลอเด้ เดี๋ยวสิลอยเอาไปปล่อยอยู่ ก็บ่ได้ใหญ่กะด้อเด้ ประมาณด้ามมีดนี่ ซุมนี่ แฮ่งกำลังว่าสิหาซื้อพันธุ์ปลามาพอดี ก็ได้พอดิบพอดี แต่ว่ามันก็มีเท่านี้เนาะ มีแต่พันธุ์ปลาเข็งกับพันธุ์ปลาข่อว่า พันธุ์อันอื่นก็ต้องได้ไปเสียเงินซื้อคือเก่าหั่นล่ะ เฮ็ดเองบ่เป็น เพาะเองบ่เป็น โอ้ย แต่สะออนแท้เนาะ เดี๋ยวสิเอาไปปล่อยนี่ เอาลงอีกสาหนึ่ง 2-3 เดือนก็น่าสิเห็นผล เพราะว่าอยู่ในบ่อนี่สิมีลูกปลาตะเพียน ลูกปลานิลหลาย เอาซุมนี้ลงไป พวกนั้นก็สิเป็นอาหารพวกนี้พอดีพอดี เอาหวังว่าสิใหญ่ไวๆ เด้อ สิพาหมู่มาปลาเผาแปะซะอยู่บ้าน